สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะฮะทางช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคกลางแล้วก็รับชมได้หลากหลายช่องทางด้วยนะครับจากทาง Facebook ก็ Live NBT ภาคกลางก็ได้นะครับหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น บี ที เซ็นทรัล ดอท คอม ก็ได้นะฮะแล้วก็เราก็จะตัดเป็นคลิปสั้นๆออกทางสื่อออนไลน์ครับ Facebook YouTube TikTok คุยหลังข่าวนะรับชมกันได้ตามแต่ประเด็นเลย วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น PM สองจุดห้า ซึ่งโอ้โหตอนนี้หลายคนกำลังวิตกกังวลอยู่พอสมควรนะครับพูดถึงเรื่องฝุ่นเนี่ยเดี๋ยวจะลองเข้าแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทยกันสักหน่อยนะซึ่งถือว่าเป็นที่พึ่งนะของใครหลายคนเลยนะครับผมก็อาศัยแอป แอร์ โฟร์ ไทยนี่แหละนะครับในการที่จะติดตามว่าเอ๊ะสภาพอากาศนี่เป็นเช็คเรื่องของฝุ่น PM สองจุดห้า เลยนะฮะท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวดูดูจากมือถือผมเลยนี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายพื้นที่ก็เกิดฝนนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคใต้เนี่ยโอ้โหสีฟ้าเลยสภาพอากาศดีมากฝุ่น PM สองจุดห้า น้อยแต่จะเห็นทางภาคเหนือนั่นแหละนะที่จะเป็นสีส้มกับสีแดงสีส้มนี่คือฝุ่น PM สองจุดห้า หนาแน่นจนเริ่มส่งผลกระทบกับสุขภาพแต่สีแดงเนี่ยมีผลกระทบและค่าเกิน เก้าสิบเอ็ดเห็นไหมฮะตอนนี้หลักๆเนี่ยที่น่าสนใจคือภาคเหนือนะ สีส้มกับสีแดงเลยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีแถวๆอุบลที่จะมีค่าฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ย ส่งผลกระทบกับสุขภาพร่างกายเห็นไหมครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจ และหลายคนก็ยังเข้าใจเอ๊ะฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยสงสัยคงแก้ไม่ได้อะ พูดง่ายว่าพอหมดฝนเจอหน้าหนาวสภาพอากาศปิดไม่ค่อยมีลม เราก็ต้องเจอฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยทุกปี นะก็ต้องหาหน้ากากมาใส่กันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยมันมีทางแก้ไหม และจริงๆอย่างอย่างต่างประเทศเนี่ยเขาเจอผลกระทบด้านนี้แบบเราหรือเปล่านะครับวันนี้ผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราครับท่านเป็นอดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับ
สวัสดีครับคุณคณากรครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ
ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับอาจารย์
ชัดเจนครับ
ครับก่อนอื่นอาจจะปูพื้นความรู้ให้กับท่านผู้ชมบางส่วนที่อาจจะไม่เข้าใจหน่อยอาจจะได้ยินแต่ข่าวจริงๆแล้วอาจารย์ครับฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยมันคืออะไรและสาเหตุของมันจริงๆนี่เกิดจากอะไรครับ
PM สองจุดห้า นะครับก็คืออนุภาค ต้องบอกเป็นอนุภาคนะครับ เป็นอนุภาคที่ขนาดเล็กมากๆครับ ขนาดเล็กกว่าเส้นผมของเราเนี่ย
อืม
มากกว่า เจ็ดสิบ เท่า
โอ้
และจริงๆแล้วใน PM สองจุดห้า มันมีอนุภาคที่เล็กกว่านั้นอีก
อืม
เป็นองค์ประกอบด้วย พูดง่ายๆว่าเป็นอนุภาค ที่ไม่ใช่เชื้อโรคนะครับ หมายความว่าเข้าไปในร่างกายแล้วไม่สามารถกำจัดออกได้นะครับ ก็จะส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 มไปเรื่อยๆ และเป็นที่ยืนยันจากการวิจัยทางการแพทย์ชัดเจนนะครับว่า เป็นต้นเหตุของโรคร้ายตั้งแต่มะเร็ง ตั้งแต่โรคหลอดเลือดสมองตีบโรคหัวใจโรคทางเดินหายใจทุกอย่างครับ
โห
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือเป็นอนุภาคที่ร้ายแรงมาก
อืม
และอนุภาค PM สองจุดห้า นั้น มาจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ พูดง่ายๆครับเป็นองค์ประกอบคาร์บอนที่ออกมาจากท่อไอเสีย เกิดจากการเผาไหม้ในที่โล่งแจ้ง ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้เกิด PM สองจุดห้า มาก โดยเฉพาะในพื้นที่กทม
อืม
ซึ่งเกือบทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการจราจร
อืม
โดยเฉพาะรถสิบล้อ
ครับ
รถบรรทุกที่ปล่อยควันดำเครื่องจักรกลก่อสร้างขนาดใหญ่ที่เข้าไปทำการก่อสร้างในพื้นที่กรุงเทพครับ
อ่า อืม ครับครับยังยังฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ออกมาจากท่อไอเสียรถยนต์เนี่ย ทั้งทั้งดีเซลและเบนซินหรือเปล่าครับอาจารย์หรือว่าดีเซลซะส่วนใหญ่
ใช่ครับที่จริงแล้วทั้งเบนซินและดีเซลแล้วครับ
อืม
แต่ว่าเครื่องดีเซลจะมีปัญหามากกว่า
ครับ
แต่ฟังให้ชัดๆนะครับ ไม่ใช่เครื่องดีเซลทุกเครื่อง
อืม
จะปล่อย PM สองจุดห้า ต้องเป็นเครื่องที่ทำงานไม่สมบูรณ์ หรือที่ภาษาช่างเขาเรียกว่าเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ก็จะมีอนุภาค
อืม
PM สองจุดห้า ปล่อยออกมาเป็นลำมลพิษทางอากาศครับ
ครับ
จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะเครื่องจักรดีเซลใหญ่ๆนะครับเก่าๆ
อืม ครับ
นะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ก็คือรถบรรทุก
อืม
รถสิบล้อเครื่องจักรกลก่อสร้างนะครับที่อายุการใช้งาน
อืม
มากๆเนี่ยแหละครับ
อ๋อคืออย่างที่อาจารย์พูดมานี่แสดงว่ารู้สาเหตุจริงๆแล้วก็น่าจะป้องกันได้สิครับอาจารย์
พูดได้ถูกต้องเลยครับอันนี้คือสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่ามันแก้ได้ในเมื่อเรามีความรู้ว่าจุดกำเนิดอยู่ที่ไหน
ครับ
ก็ต้องไปจัดการที่จุดกำเนิด
อืม
ในกรุงเทพจะแตกต่างจากภาคเหนือนะครับภาคเหนือก็คือเผาในที่โล่งแจ้งก็คือ เผาไร่นะครับ
ครับ
แต่ในกรุงเทพเนี่ยจุดกำเนิดส่วนใหญ่มาจากรถ
อืม
และเครื่องจักรกลขนาดใหญ่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับวิธีการแก้ไขซึ่งเขาใช้ได้ผลในเมืองใหญ่ๆซึ่งเคยมีอากาศแย่กว่าเรามาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงลอนดอนกรุงปักกิ่งหรือกรุงโตเกียว
ครับ
เขารู้ว่ามาจากรถอันดับแรกเขาแก้ปัญหาทางกายภาพเลยครับ
ครับ
เขาไม่ยอมให้รถควันดำเข้ามาในเมืองเขาเลย
อ๋อ
เขาไม่ยอมเลย
ครับ
เขาไม่ยอมให้มีโรงงานที่ยังเผาไหม้ไม่สมบูรณ์อยู่ในเมืองเขาเลยเพราะงั้นเขาจัดการทางกายภาพก่อน
ครับ อืม
เขาก็เลยมีความเข้มงวดไม่ให้รถพวกนี้เข้ามาเติมฝุ่น
ครับ
ที่อย่างที่ผมย้ำนะครับว่าสูดเข้าไปแล้วเนี่ยถึงตายจริงๆโดยเฉพาะเด็กๆนะครับก็ถือว่าตายก่อนส่งนั่นคือวิธีการแก้ปัญหา ของเขาก็คือรู้ต้นตอ
อ๋อ
ก็คือไม่ยอมให้ รถยนต์ที่ปล่อยฝุ่นเข้ามาในเมืองเลยนั่นคืออันดับแรกครับ
ครับ ครับครับเรื่องเรื่องของรถเนี่ยอาจารย์ครับไอ้ที่บอกว่าปล่อยควันดำหรือว่าเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันเป็นเพราะไม่ดูแลหรือว่าเป็นเพราะรถเก่าหรือว่าจริงๆแล้วคือพูดแทนคนที่มีสตังค์น้อยรถเก่าๆเนี่ยกลัวว่าจะได้รับผลกระทบจริงๆแล้วมันยังไงครับอาจารย์
ผมชอบคำถามนี้ครับเพราะผมเองก็มีรถเก่า
<laughs> ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ปล่อย PM สองจุดห้า เพราะว่าเราชอบชอบดูแลเราดูแลรักษาดี
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วรถยนต์ในเมืองไทยมันแพง ก็อย่าไปเหมารวมว่ารถ เก่าเนี่ยจะปล่อย PM สองจุดห้า ทุกคันแล้วรถของเราของคุณคณากรของท่านผู้ชมเนี่ยเป็นรถขนาดเล็ก เพราะงั้นแล้วถ้าเกิดจะปล่อยมันก็ปล่อยน้อย
อืม
หรือถ้าเกิดดูแลรักษาดีก็ไม่ปล่อย ผมย้ำนะครับว่ารถที่ปล่อย PM สองจุดห้า ส่วนใหญ่นะครับ เป็นรถ ที่ขนาดใหญ่เครื่องยนต์ดีเซล
อืม
นะครับแล้วก็อายุการใช้งานนานและไม่ค่อยดูแลรักษาเช่นรถเมล์ รถสิบล้อ
ครับ
นะครับรถที่ใช้ในการขนส่งแล้วก็เครื่องจักรกลก่อสร้างที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็เวลาตอกเข็มทีก็พ่นควันดำทีหนึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับนี่ก็จะเป็น เครื่องจักรที่ปล่อยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนอกจากการไม่ให้รถพวกนี้เข้ากรุงเทพแล้ว นะครับควรจะมีเขตในการควบคุมเนี่ย ข้อที่สองก็คือ ต้องมีเรื่องนะครับจูงใจทางภาษี
ครับ
รถเก่าที่ดูแลรักษาดี จ่ายภาษีน้อยๆครับไม่ผิด
อืม
แต่ถ้าเกิดรถเก่าแล้วยังพ่น PM สองจุดห้า อยู่แล้วก็อ้างว่าเป็นรถเก่าผมว่าไม่แฟร์แก่ลูกหลานนะครับ
อืม
ถ้าเกิดรถเก่าถ้ารักษาดี ภาษีต่ำถูกต้องแต่ถ้าเกิดรักษาไม่ดีเนี่ยจริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ยเขาคิดภาษีตาม ที่รถปล่อยมลพิษทางอากาศออกมา
อืม
เขาเรียกภาษีในการบำบัดฝุ่น
ครับ
เอาภาษีจากคนปล่อยเนี่ยไปรักษาคนที่ได้รับผลกระทบนี่คือระบบการจัดเก็บภาษีแบบประเทศที่พัฒนาแล้วก็ถือว่ายุติธรรม
อืม
ท่านใช้ได้ นะครับแต่ท่านเข้าเมืองไม่ได้แต่ถ้าเกิดท่านยังทู่ซีใช้ท่านก็ต้องจ่ายภาษีมากขึ้นตามมลพิษที่ท่านปล่อยแต่ถ้าเกิดท่านไม่ปล่อย
ครับ อืม
ท่านก็ไม่ต้องจ่ายภาษีแพง
อืม
ตรงนี้แหละครับก็คือใช้ระบบทางกฎหมายเข้ามาช่วย
อืม
เช่นเดียวกันครับ ที่ก่อสร้างในกรุงเทพมหานครเนี่ยที่บอกว่าเป็นฝุ่นใหญ่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ
ครับ
อาคารที่ก่อสร้างโดยไม่รับผิดชอบเนี่ยก็จะเอารถขนอิฐหินดินทรายขนเหล็กเข้ามาซึ่งรถขนส่งเหล่านี้แหละครับ ผมเคยไปวัดฝุ่น จะมีฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยหนาแน่นตามบริเวณที่มีการก่อสร้าง
อืม
เพราะว่าก่อสร้างเนี่ยก็เอารถสิบล้อเข้ามาเป็นหมื่นๆเที่ยวนะครับ
ครับ
ฟังไม่ผิดครับ
อืม
เป็นหมื่นๆเที่ยว PM สองจุดห้า ทั้งนั้นแหละครับ
อ๋อ
ดังนั้นถ้าเกิดจะป้องกันรถพวกนี้ก็ต้องไปควบคุมเจ้าของโครงการด้วย
อืม
ในต่างประเทศเจ้าของโครงการ ถ้าเกิดว่ามีรถปล่อย PM สองจุดห้า นะครับมาส่งของในอาคารของท่านท่านต้องรับผิดชอบนะครับ
ครับ
เขาจะ เพิกถอนใบอนุญาตในการก่อสร้างเจ้าของตึกก็กลัวก็จะไปเข้มงวดกับบริษัทรับเหมาบริษัทขนส่งแบบนี้ช่วยได้เยอะเลยครับแต่เมืองไทยเรื่องเหล่านี้ยังไม่ได้รับการดูแลเลยครับ
อืมจริงๆแล้วอย่างอย่างผมเห็นแต่ละปีประเทศไทยเราก็ต้องนำเสนอข่าวนะเวลาช่วงหน้าหนาวฝุ่นเยอะอย่างเงี้ยจริงๆต่างประเทศเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องฝุ่นแบบเราไหมฮะอาจารย์ครับ
มีครับประเทศที่ต้องการพัฒนาประเทศที่ต้องใช้ขนส่งมีทั้งนั้นครับ
อืม
ญี่ปุ่นก็เคยมีฝุ่นเยอะ
ครับ
เกาหลีก็มี ไม่ต้องพูดถึงอังกฤษหรือประเทศจีนนะครับโอ้โหหนักหนาสาหัสครับ
อืม
ยกตัวอย่างจีนครับ
ครับ
กรุงปักกิ่งเนี่ย เคยพลาดไม่ได้จัดกีฬาโอลิมปิกปี สองพัน
อืม
เพราะว่าอากาศสกปรก
อืม
คณะกรรมการโอลิมปิกสากลให้ตกครับจีนแค้นมากครับและใช้เวลาเพียงแค่แปดปี สองพันแปด เนี่ยจีนก็ผ่านการทดสอบมาจัดโอลิมปิก
อืม
สองพันแปด ได้และวันนี้อากาศของปักกิ่งสะอาดกว่าเดิมหลายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าเขาดำเนินการอย่างที่ผมได้อธิบายให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนะครับก็คือหนึ่งเขาไม่ยอม
อืม
เขาปรับกฎหมายผังเมือง
ครับ
เขามีเขตควบคุมมลพิษไม่ให้รถนะครับที่ปล่อย PM สองจุดห้า เข้ามาในเมือง
อืม
แล้วก็ย้าย นะครับโดยที่สนับสนุนเงินกู้พิเศษให้กับโรงงานในเมืองเนี่ยออกไปอยู่นอกเมืองไปอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม
ครับ อืม
และจัดการกับเจ้าของโครงการก่อสร้างที่ไม่รับผิดชอบและเก็บภาษีสำหรับนะครับเจ้าของรถบรรทุกที่ปล่อยรถนะครับให้ปล่อยควันดำตรงนี้แหละครับสามารถจัดการได้แต่ขนาดจีนนะครับควบคุมขนาดนี้แล้วใช้เวลาตั้งแปดปีครับ
ครับ อืม ครับ
ประเทศไทยถ้าเกิดเรายังเติมฝุ่นเข้าไป
อืม
แย่ครับและจะแย่ขึ้นทุกวัน
อืม
วันนี้สำคัญที่สุดก็คือต้องไม่เติมฝุ่นเข้าไปแล้วให้อากาศมันบำบัดตัวเอง และขนาดแบบนี้นะครับต้องใช้เวลาเป็นสิบปีนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราไม่เริ่มต้นแต่วันนี้กรุงเทพต่อไปทุกคนจะหายใจไม่ได้
อืม อืม
จะมีอัตราการเกิดโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคเส้นเลือดตีบตันโรคของเด็กที่เติบโตไม่เต็มที่ ไอคิว
ครับ
ของเด็กเด็กไทยจะลดลงถ้าเกิดเราไม่เริ่มแก้ไขปัญหาตั้งแต่จุดกำเนิดแต่วันนี้ครับ
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างในส่วนของประเทศไทยแล้วกันหลักๆตอนนี้ที่รู้ๆกันคืออย่างกรุงเทพละกับภาคเหนือนะอย่างที่อาจารย์บอกกรุงเทพเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของควันจากเครื่องยนต์ที่เผาไหม้ไม่ไม่สมบูรณ์ภาคเหนือก็อาจจะเผาในที่โล่ง ข้อเสนอที่น่าจะน่าจะทำได้อย่างเร่งด่วนนะครับในการเริ่มนับหนึ่งเนี่ยอาจารย์มีข้อเสนอไงครับเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ครับอาจารย์ครับ
เรามี เรามีตัวอย่างที่ดีในต่างประเทศมาแล้วไม่ต้องลองผิดลองถูก
ครับ
อันดับแรกทำได้เลยครับ ในเขตพื้นที่ชั้นในสิบหกเขตเนี่ย ปทุมวันนะครับ บางรักสาทรบางคอแหลม ยานนาวา นะครับพระนคร ป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับสัมพันธวงศ์ข้ามไปบางกอกน้อยบางกอกใหญ่บางรักนะครับเขตธนบุรีเขตเหล่านี้เป็นเขตที่มีโรงเรียนอยู่อย่างหนาแน่นมีโรงพยาบาลอยู่อย่างหนาแน่นควรจะเป็นเขตควบคุมมลพิษแล้วครับ
อืม
รถสิบล้อที่ขนส่งที่มี PM สองจุดห้า ควรจะมีการควบคุมแล้วครับ
อืม
ถ้าเกิดปล่อยควันดำเข้าไม่ได้แล้วครับ
อืม
ควรจะดูแลอย่างเต็มที่
ครับ
ตรงนี้สำคัญที่สุด
อืม
มันจะทำให้ฝุ่นไม่เติมเข้าไป
ครับ
แล้วช่วยให้คนที่อยู่อย่างหนาแน่นนะครับโดยเฉพาะลูกหลานผู้สูงอายุเนี่ยนะครับได้อยู่ในสภาวะล้อมที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อืม
นั่นข้อแรกเลย
ครับ
เรื่องนี้กรุงลอนดอนนะครับและกรุงปักกิ่งทำได้สำเร็จมาแล้วก็คือเขตควบคุมมลพิษ
อืม
เริ่มต้นจากชั้นในก่อนครับ
ครับ
ตรงนี้ทำได้ดีเลยข้อที่สองนะครับ
อืม
ออกกฎหมายนะครับหรือภาษีฝุ่น
ครับ
สำหรับอาคารที่ก่อสร้างแล้วรับตึกสวยงามอย่างที่เราเห็นนะครับเขาควรจะได้ประโยชน์ด้วย
อืม
เอาค่าใช้จ่ายในการป้องกันฝุ่นมาลดหย่อนภาษีได้
อืม
แบบนี้คนก็อยากทำดีถูกต้องไหมครับ
ครับ
แต่ขณะที่อาคารที่ไม่มีการป้องกันนะครับติดไอ้ตาข่ายลุ่งรุ่งริ่งเลย
อืม
รวมทั้งไม่มีการควบคุมรถสิบล้อที่เข้ามาขนถ่ายนะครับแบบนี้ต้องเสียค่าปรับหรือถึงกับถอนใบอนุญาตเลย
อืม ครับ
ตรงนี้จะทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยการเติมฝุ่นมันลดน้อยลงลดน้อยลงนะครับ
อืม
และสามสำคัญมากนะครับ
ครับ
วันนี้อุปกรณ์ตรวจวัดเนี่ยทำได้เองและราคาถูกกรุงเทพยังมีแค่ไม่กี่ร้อยจุดเท่านั้นเอง
ฮะ
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ากรุงเทพมหานครควรมีจุดนะครับวัดฝุ่นอย่างน้อย สองพัน แห่ง
ครับ
ซึ่งวันนี้มาถูกมากและแจ้งเตือนประเทศทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยควรจะขึ้นว่ามี PM สองจุดห้า เท่าไหร่
อืม
อย่างน้อยน้อยทำให้ประชาชนลูกหลานเราได้ใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นสามเรื่องนี้หาทางกายภาพมีเขตและให้สิทธิดีและสุดท้ายเทคโนโลยีในการแจ้งเตือนก็จะทำให้คนไทยได้ป้องกันตัวเองป้องกันลูกหลานสามข้อตอนนี้แหละครับ
อืม
ฝุ่น PM สองจุดห้า ของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยลดน้อยลงอย่างต่างประเทศแน่นอนครับ
ครับ ถ้าใช้วิธีการอย่างอาจารย์ว่าเนี่ยน่าจะใช้เวลาสักกี่ปีครับอาจารย์ฝุ่นถึงจะลดน้อยลงครับ
ฝุ่นเนี่ย
ครับ
PM สองจุดห้า เนี่ยมันเล็กมาก
อืม
และมันขึ้นลงนะฮะมันไม่ได้ไปไหน
อ๋อ
ตอนกลางคืนอากาศเย็นมันก็ไปลอยอยู่เหนือหัวเราเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ
พอกลางพอ ขอโทษทีครับตอนบ่ายๆอากาศมันร้อนนะครับมันก็ทำให้ลอยขึ้นไป
ครับ อืม
เหนือหัวเราพอตอนกลางคืนมันก็ลงมาอีกเห็นไหมครับในรูป
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วฝุ่นมันขึ้นแนวดิ่งครับมันขึ้นแล้วก็ลงมันไม่ได้ไปไหน
อืม ครับ
กว่ามันจะหายไปจากกรุงเทพพูดจริงๆแล้วใช้เวลาหลายปีครับ
อืม
หลายปีมาก
ครับ
วิธีการก็คือต้องไม่เติมเข้าไป
ฮะ
ให้ธรรมชาติบำบัดตัวเอง
อืม
แต่ถ้าเกิดเรายังเติมเข้าไปทุกวันทุกวันเขาบำบัดไม่ไหวครับ
ครับ
จริงๆแล้ว ใช้เวลาหลายปีมากครับ
อืม
หลายปีจริงๆแต่ว่าหลายปีมันก็จะเริ่มต้นแต่วันนี้แต่ถ้าเกิดเราไม่เริ่มต้น
ครับ ครับ
มันก็ยังมีฝุ่นมากขึ้นมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณทุกปี เพราะฉะนั้นแล้วเริ่มต้นเถอะครับ
อืม
เพราะว่าลูกหลานเราจะได้ไม่ต้องตายผ่อนส่ง
อืม
ทุกปีทุกปีอย่างนี้ครับ
ครับคือฟังอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยแต่ละข้อเสนอนี่จริงๆแล้วก็ก็คือพูดง่ายคนที่สร้างฝุ่นเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วอย่างกำหนดเขตชั้นในไม่เติมฝุ่นเข้าไปพวกรถที่ไม่ได้ดูแลปล่อยให้เครื่องยนต์มันไม่ดีเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เติมฝุ่นเข้าไปในพื้นที่เรื่องการก่อสร้างก็เหมือนกันนะจริงๆก็แสดงว่าภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างเนี่ยวิธีการเวลาก่อสร้างเนี่ยมันก็มีมาตรการในการป้องกันฝุ่นอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
แต่ว่าเราละเลย
อืม
และไม่มีการไปเข้มงวดกวดขัน
ครับ
ครับ เรา
แสดง
เราละเลยครับ
อืม
ที่จริงแล้วกฎหมายในปัจจุบันมีอยู่แล้วครับ กฎหมายในปัจจุบันมีอยู่แล้วครับได้ยินใช่ไหมครับ
ครับ ได้ยินครับได้ยินครับ
อย่างกรุงเทพมหานครมีกฎหมายสิ่งแวดล้อมมีกฎหมาย ความปลอดภัยอยู่แล้ว
ครับ
สามารถใช้กฎหมายสิ่งแวดล้อมกับกฎหมายความปลอดภัยควบคุมได้เลย
อืม
กฎหมายสิ่งแวดล้อมกฎหมายรักษาความสะอาดกฎหมายความปลอดภัยเหล่านี้สามารถป้องกันฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า ได้ทันที นะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่ากฎหมายอากาศสะอาดยังไม่ออกมาแต่ปัจจุบันสามารถช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้แล้วครับ
อืม
อยู่ที่การบังคับใช้เท่านั้นเองครับ
ครับอ่ะไปอย่างภาคเหนือบ้างอาจารย์เห็นมีเรื่องการเผาภาคการเกษตรเผาในที่โล่งไอ้ไอ้เรื่องเผานี่มันจะป้องกันยังไงครับอาจารย์เพราะรณรงค์กันมามากมายเหลือเกินละ
ไม่น่าเชื่อนะครับปัจจุบันเนี่ยเรารู้ผมเคยลงพื้นที่ครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย ราชการรู้นะครับว่าใครเผาเผาที่ตรงไหน
ครับ
รู้หมดครับ
ครับ
ผมผมเอาง่ายๆครับ มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับจังหวัดภาคเหนือ เชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนแม่ฮ่องสอนเนี่ย มูลค่า ในเรื่องของสุขภาพผมว่าตีมูลค่าปีหนึ่งเป็นแสนแสนล้านนะ
อืม
มูลค่าการสูญเสียจากนักท่องเที่ยวไม่มาก็เป็นแสนล้าน ผมว่าปีหนึ่งเนี่ยหายหลายแสนล้านถูกไหมครับ
ครับ
คำนวณได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมีความเสียหายปีละหลายแสนล้าน เรารู้ด้วยว่าใครเป็นคนเผา ผมว่าเราให้เงินเขาแล้วเขาไม่เผาเนี่ยคุ้มยิ่งกว่าถูกไหม
<laughs> ครับ
อ่ะพูดกันตรงตรงไปตรงมา แล้ว เนี่ยเราเห็นชัดนะครับพูดกันง่ายๆเลย
อืม
ดังนั้นในเมื่อราชการรู้แล้ว การชดเชยให้เขาไม่เผาเนี่ย ผมว่าเราทำได้
อืม
ซึ่งที่จริงแล้วใช้เงินไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่มันลดความสูญเสีย และสูญเสียชีวิตเนี่ยมันตีมูลค่าไม่ได้สูญเสียจากการท่องเที่ยวปีละเป็นแสนล้านคุณคณากรเห็นไหมครับ
ครับ
ตรงนี้แหละครับสามารถ หยุดปัญหาการเผาในที่โล่งแจ้งได้ก็คือ การให้งบประมาณลงไปขอให้เขาไม่เผาขอให้เขาเอานะครับ ส่วนนี้นะครับ ให้ราชการ นะครับช่วยดูแลได้ตรงนี้สามารถช่วยดูแลได้ทันทีเลยครับนั่นคือข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สอง การที่เขาเผาเนี่ยหลายกรณีเป็นการทำ contract farming ก็คือจ้างทำฟาร์ม
ครับ
ดังนั้นรัฐสามารถคุยกับนะครับผู้ประกอบการเกษตรรายใหญ่ได้ให้ เขาได้เป็นสื่อกลางคุยกับชาวบ้าน
อืม
ว่าถ้าเกิดเขาไม่เผาแล้วเขาจะได้หนึ่งสองสามสี่อย่างไรก็เป็นการป้องกัน นะครับดูแลร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชนรายใหญ่ตรงนี้ผมมั่นใจว่าช่วยได้เลยครับ
ครับพูดง่ายคือต้องมีมาตรการจูงใจเขาเลยล่ะเพื่อให้หยุดเผาเสียทีครับไม่งั้นก็จะส่งผลกระทบแบบนี้กันตลอดไป
ถูกต้องครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
อืมนะครับนี่แหละครับ
จริงครับคุณคณากร
ครับ
ผมคำนวณให้ดูตัวอย่างคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ
ครับครับครับณปัจจุบันอ่ะถามอาจารย์หน่อยอย่างอาจารย์นะครับออกจากบ้านในกรุงเทพไปทำงานในตอนนี้วันไหนที่พอเช็คค่าโอ้โหฝุ่นเยอะใช้วิธีการป้องกันยังไงครับอาจารย์ครับ
โอ้โหยากมากครับคุณคณากร PM สองจุดห้า มันเล็กมากหน้ากากโควิดมันกันไม่ได้ครับ
ครับ
แล้วหน้ากาก เอส เก้าสิบห้า เนี่ยมันใส่ไปแล้วมันหายใจไม่ออก
อืม
มันหายใจยากมากจริงๆมันแบบ
ครับ
มันหายใจยากจริงๆคนก็ไม่ใส่ซึ่งมันอันตรายมากครับ
อืม
ต้องยอมรับว่ามันป้องกันยากจริงๆ
อืม
และลูกของผมเนี่ยเด็กเล็ก
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้ก็ไปโรงเรียนไม่ได้เพราะว่าน้ำมูกไหลมากแล้วหน้าเป็นผื่นแดง
ครับ
ลูกเพื่อนเนี่ย
ครับ
ก็น้ำเอ่อเลือดกำเดาไหล
อืม
คือผมสงสารเด็กกรุงเทพจริงครับ
ครับ
แล้วจะบอกว่าไม่ให้ออกมาวิ่งเล่นเด็กมันต้องวิ่งอะครับ
ครับ
เด็กมันต้องออกมาเล่น
อืม
อยู่ในห้องก็ใช่ว่าจะป้องกันได้
ครับ
ตรงนี้เป็นอันตรายมาก
อืม
ผมห่วงลูกๆจริงๆครับแล้วก็ตัวอย่างลูกผมเนี่ยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ไปไม่ไปโรงเรียนเพราะเป็นหวัดรุนแรง
ครับ
จาก PM สองจุดห้า เนี่ยแหละครับ
อืม
ก็อยากให้ทุกท่านนะครับเห็นใจลูกหลานจริงๆ
ครับ
เราต้องช่วยกันผลักดันอย่างรายการคุยหลังข่าวผมชื่นชมนะครับ
ครับ
เพราะวันนี้คนไม่ได้สนใจ ว่าอันตรายมันมากจริงๆ
ครับ
คนไม่กลัวเหมือนกลัวโควิด
อืม
นะครับทั้งๆที่ PM สองจุดห้า อยู่กับเราทุกวันอยู่ที่ป้ายรถเมล์อยู่หน้าโรงเรียนหน้าโรงพยาบาลมันไม่ได้มาเป็นฤดูกาลนะครับลองไปวัดสิครับหน้าโรงเรียนหน้าสี่แยกนะครับป้ายรถเมล์ใต้รถไฟฟ้าใต้ทางด่วนเกินทุกวันครับ
ครับ ครับ
ก็อยากให้ท่านเห็นแก่ลูกหลานนะครับไม่ใช่ลูกผมคนเดียว
อืม
ลูกคนกรุงเทพเนี่ยแหละครับวันนี้อาการหนักจริงๆครับ
ครับเอาละครับวันนี้ตรวจสอบเท่านี้ก่อนเวลามีน้อยนะครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับคุณครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับ ขอบคุณคุณากรนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับเอาละครับ อาจารย์ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับท่านเป็นอดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะก็อย่างที่อาจารย์ดรเอบอกแล้วฮะข้อข้อเสนอหลักๆก็คือกำหนดเขตควบคุมนะชั้นในไม่ให้มีการเติมฝุ่นเข้าไปนะครับใช้มาตรการเรื่องภาษีฝุ่นนะครับแคมป์เรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆที่ก่อสร้างถ้าสร้างฝุ่นน้อยนะก็ได้ลดหย่อนภาษีฝุ่นมากก็ถูกเก็บภาษีสูงแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ตรวจจับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละจุดในกรุงเทพจุดไหนที่ค่าฝุ่นนะครับมีปัญหาอยู่ส่วนเรื่องการป้องกันการเผาก็อาจจะใช้มาตรการเรื่องเงินชดเชยนะครับมาดึงดูดคนจูงใจให้เลิกเผาเนี่ยก็ต้องทำกันแบบนี้แหละครับพูดง่ายๆก็คือว่าต้องไม่เติมฝุ่นลงไป เพื่อให้ฝุ่นที่มีอยู่เดิมเนี่ยมันค่อยๆน้อยลงซึ่งอาจจะใช้เวลาหลายปีพอสมควรนะครับนี่ถือว่าเป็นแนวทางแล้วข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ครับนี่คือเนื้อหาสาระที่มาพูดคุยกันนะครับวันนี้กับรายการคุยหลังข่าวพบกันเป็นประจำนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคกลางแล้วก็รับชมทางสื่อออนไลน์ย้อนหลังของเราได้ทุกช่องทางช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมคณากรประกอบชัยชนะพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ